สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันเสาร์ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า วันเสาร์ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า เทศกาลธรรมดา วันนี้ก็นำเอาบทเทศโดยนักบุญเปโตรคริสโรโกพระสังฆราชเล่าสู่กันฟังนะครับ ในหัวข้อบอกพระวจนาถพระปรีชาญาณของพระเจ้าทรงรับเอากาย ท่านอัครสาวกผู้ศักดิ์สิทธิ์กล่าวแก่เราว่ามนุษยชาติถือกำเนิดมาจากบุรุษสองคนคืออาดัมและพระคริสต์เจ้า บุรุษทั้งสองนี้เสมอกันในฝ่ายกายแต่ผิดกันในฝ่ายคุณธรรม ลักษณะร่างกายเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเลยในต้นกำเนิดแห่งการเป็นอยู่ท่านกล่าวว่าอาดัมคนแรกเป็นมนุษย์ที่มีชีวิต อาดัมคนหลังเป็นจิตผู้ประทานชีวิตรับชีวิตจากใครแต่เป็นผู้ประทานชีวิตไม่ต้องคอยรับชีวิตจากใครแต่เป็นผู้ประทานชีวิตแก่ทุกคน อาดัมคนแรกถูกสร้างขึ้นมาจากดินอันไร้ค่าอาดัมคนหลังประทับภาพลักษณ์ของพระองค์ลงบนอาดัมคนแรก เมื่อพระองค์ทรงสร้างเขาด้วยเหตุนี้พระองค์จึงรับเอาบทบาทและหน้าที่ของอาดัมคนแรกไว้ในพระองค์เพื่อจะได้ป้องกันมิให้สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างตามภาพลักษณ์ของพระองค์สูญเสียไปอาดัมคนแรกมีการเริ่มต้นอาดัมคนหลังไม่รู้จักการจบสิ้นแท้จริงแล้วอาดัมคนหลังคืออาดัมคนแรกดังที่พระองค์ตรัสว่าเราเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายเราเป็นเบื้องต้นคือเราไม่มีการเริ่มต้นเราเป็นเบื้องปลายคือว่าเราไม่มีการจบสิ้นท่านอัครสาวกกล่าวว่าทำไมสิ่งที่เป็นจิตไม่ได้มาก่อนแต่สิ่งที่เป็นชีวิตมาก่อนดังนั้นอะไรเล่าเป็นจิตดินนั้นมาจากผลของมันแต่ดินไม่มีค่าเท่ากับผลของมันดินนั้นต้องเจ็บปวดและทำงานหนักผลของมันให้เลือดและเนื้อชีวิตเป็นการสมควรที่ประกาศกได้อวดถึงผลนี้ดินของเราบังเกิดผลผลนั้นคืออะไร ผลนี้กล่าวอ้างถึงในที่อื่นเราจะตั้งบุตรชายคนหนึ่งเกิดจากท่านใน ไว้บนบัลลังก์ของท่านท่านพระสาวกกล่าวว่าบุรุษคนแรกถูกสร้างจากดินและเป็นของโลกบุรุษคนที่สองมาจากสวรรค์และเป็นของสวรรค์ตามที่ข้าพเจ้าได้กล่าวว่าบัดนี้เราได้เกิดใหม่ตามภาพลักษณ์ของพระเจ้าแล้ว และได้เป็นบุตรบุญธรรมของพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงเราจงสวมใส่ภาพลักษณ์ของพระผู้สร้างของเราโดยครบบริบูรณ์ เพื่อจะได้เหมือนพระองค์ทั้งครบไม่ใช่ในพระสิริรุ่งโรจน์ซึ่งพระองค์แต่ผู้เดียวทรงดำรงอยู่แต่ในความบริสุทธิ์ความเชื่อความอ่อนโยนความเพียรความสุภาพความเมตตาความสามัคคีคุณสมบัติเหล่านี้พระองค์ทรงเลือกที่จะเป็นและเป็นหนึ่งเดียวพร้อมกับเราพี่น้องวันนี้นักบุญเปโตรคริสโรโกก็พูดนะพูดถึงพระเจ้านาถทรง ปรีชาญาณของพระเจ้าทรงรับเอากายพระเจ้าทรงรับเอากายนะครับแล้วก็พูดเปรียบเทียบอาดัมคนแรกกับอาดัมคนที่สองคือพระเยซูเจ้า อาดัมคนแรกนั้นเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างมาเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อหนังแล้วก็มี ขีดจำกัดมีที่มาโดยพระเป็นเจ้าสร้างมา ส่วนอาดัมคนที่สองก็คือองค์พระคริสต์เจ้านั้น เป็นพระเป็นเจ้า ไม่ใช่ ถูกสร้างมา อย่างอาดัมคนแรกแต่ว่าเป็นพระเป็นเจ้าเองที่ลงมาแล้วก็มาบังเกิดเป็นมนุษย์รับเอาสภาพความมีเนื้อมีหนังเหมือนกับอาดัมคนแรกเพื่อจะได้เป็นสิ่งที่จะทำให้ผลกรรมหรือว่าความผิดพลาดของอาดัมคนแรกนั้นได้กลับคืนสู่ ความเป็นหนึ่งเดียวพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งหรือพูดง่ายๆคือการไถ่บาปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราให้เข้าใจ พระคัมภีร์ก็จะเปรียบเทียบอาดัมคนแรกกับอาดัมคนที่สองอาดัมคนแรกขณะที่มีข้อบกพร่องอะไรต่างๆนั้นอาดัมคนที่สองคือพระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าที่ไม่มีเริ่มต้นไม่มีกิจสร้างพระองค์เป็นปฐมและเป็นอวสานคือไม่มีจบสิ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ก็ขอให้เราได้มีความเข้าใจเรื่องชีวิตของเราเรายังเป็นมนุษย์และเราก็มีเนื้อมีหนังเรารับสภาพของอาดัมคนแรกเรามีข้อบกพร่องมีสิ่งต่างๆที่ผิดพลาดมากมายแต่ว่าเราได้รับการกอบกู้ได้รับความช่วยเหลือโดย องค์พระเยซูเจ้าและพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงดูแลและปกปักรักษาและทำให้เรานั้นกลับคืนคืนเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าเราเจริญชีวิตและเจริญชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับนี่คือความเป็นจริงในวันนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องเราซึ่งเป็นคริสตชนก็ขอให้เราได้เจริญชีวิตแล้วก็มีชีวิตที่ดีในแต่ละวัน ทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวหน้าไป ในความรักในความเป็นหนึ่งเดียวกัน ในทุกๆวันก็เป็นแบบนี้แล้วจริงๆแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นนอกจากการสำนึกและก็ระลึกว่า มั่นใจว่าเป็นพระเยซูเจ้าเป็นอาดัมบุคคลที่สองที่มาในโลกนี้รับเอาเนื้อหนังเหมือนกับเราทุกอย่างเว้นแต่บาปเท่านั้นเองแล้วก็เป็นพระองค์เองที่จะนำเรากลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าเรา เชื่อฟังและนมัสการปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงบอกทรงสอนเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราได้เข้มแข็งมั่นคงเจริญชีวิตในท่ามกลางสังคมนี้ด้วยความรักด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกับ ทั้งพระเป็นเจ้าเชื่อมั่นศรัทธาเลื่อมใสในพระองค์และทั้งกับเพื่อนพี่น้องที่ต้องอยู่ดูแลซึ่งกันและกันเสมอ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด